เหรียญพระชัยหลังช้างหลังภปรครับ ปีพศ 2530 นะครับ นี่ ครับเหรียญนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจัดสร้างเนื่องจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงเจริญพระพรรษาครบ 5 รอบครับ หรือ 60 พรรษาครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ จัดพิธีพุทธาภิเษกใหญ่มากนะครับ มีเกจิร่วมเสกถึง 80 รูป เช่นหลวงพ่อลูกศิษย์ลิงดำวัดท่าซุงนะครับ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ หลวงพ่อแช่งวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นต้นนะครับ ครับสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนี่นะครับ เป็นอะไรที่น่าใช้มากเลยนะครับผม เรียกได้พุทธคุณนี่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ผมมีเกจิเสกนานนะครับ เยอะด้วยนะครับ เกจิ นี่แหละครับ แต่ราคานี่ก็ไม่ได้แพงนะครับ ผมซื้อหาได้เลยนะครับ ผมแค่หลักร้อยต้นๆนะครับ ผมเนี่ยใช้แบบนี้ดีกว่าครับ ผมพุทธคุณนี่สูงส่งเลยนะครับ สบายกระเป๋านะครับ ผมตามนี้ครับ